สวัสดีนะคะพบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะอันนี้งานของเราก็ เสร็จแล้วนะคะ ดูค่ะ งานของเราก็เสร็จแล้วก็เก็บภาพถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทาง กลับบ้านต่อนะคะอันนี้เรา พิธีของเราเสร็จแล้วเหลือแต่ เอาต้นกฐินเข้าไปทอดในในอันนี้นะคะอันนี้เรามาเก็บภาพเก็บอะไร ก่อนนะคะ นี่งานเสร็จแล้วนะคะ ไหนพ่อมหา ไปลงแล้วค่ะไปลงแล้วพระคุณเจ้าไปลงแล้วนะคะ อันนี้เรา ได้กลับบ้านพร้อมกันหรือว่าจะกลับก่อนนะคะตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะต้องดูก่อน ว่าเราจะได้กลับพร้อมคณะ เด็กๆหรือเปล่า นายหมูเบนรอแต่เก็บตังค์ยังไม่ได้กับเขาสักที หนูแดงไปเก็บตังค์อยู่ ตังค์อยู่บนหลังช้างยังเหลืออยู่นะคะ รอให้หนูแดง อันนี้เรารอเก็บภาพนะคะเก็บภาพก็เสร็จงานแล้ว แล้วก็ อันนี้นะคะ จะกลับเลยบอก เด็กๆก็รอนะคะ แม่ๆก็เข้าไปทอด ต้นกฐินอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวรอ อันนี้ก่อนนะคะ ดูเด็กๆค่ะ อันนี้ถ่ายภาพกับ ช้างอันนี้กันนะคะ อ่ะ <laughs> อันนี้ นี่นะคะนักเรียนของบ้าน โรงเรียนบ้านหัวนาคำนะคะเนี่ย กำลังเก็บภาพถ่ายภาพบุญ อันในงานกฐินอยู่นะคะ คือเสร็จแล้วเราก็ต้องมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกดูค่ะ หมูดาวกับเลือดลักนะคะ ดูค่ะดู อันนี้นะคะไว้ติดตาม อันนี้หลังนะคะ อันนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับไปขึ้นรถนะคะ รู้แล้วว่าจะไป จะไปทันไหมบ้านตะพริก
ขอบคุณค่ะพี่นวล
ไปกันทั้ง
ว่าซุ้มน้ำเงินของเรามีภารกิจ อ่าบ่ายต่อนะคะอ่ากับ
หมูทำไมได้ขึ้นขี่ช้างก่อน นี่ค่ะเด็กๆก็ เดินนำหน้า นะคะ
ต้องรอดูว่า
ดู
ตะเลินว่าได้ไปบ้านโน้นต่อหรือเปล่า
ไม่ได้ไปหรอก
ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปบ้านหนองบัวบ้านตะพริกไม่ได้ไปต่อนะคะ
เพราะว่า พวกเราก็เตรียมตัวเดิน กลับไปรถก่อนนะคะ
บอกว่า
ว่าเราจะได้ไปบ้านตะพริกไหม
ทอดเวลาเดียวกันจะไปไม่ทันก็เลยยกเลิกนะคะ
ไม่ได้ไปแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไป
อ๋อ ถ้าไม่ได้ไปแล้วก็กลับบ้าน
ถ้าไม่ได้ไปบ้านตาพริกก็คือเดินทางกลับบ้านเลย
เราขึ้นรถกลับบ้านเลย
ตกลงไม่ได้ไปมันก็
เนาะ ใช่ค่ะ
ไปนะ
อันนี้เรา ก็เตรียมตัวไปขึ้นรถก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็ เอาย่ายคือได้ยางถือปอกง่าคือเถอะ
จ้ากับทางธรรมชาติ
<laughs> ยายยางธรรมชาติเอา ตอนนี้มะ มะสร้างเขาเราขึ้นไปแล้วนะครับ ยายหน่อยนู่นขึ้นไปอยู่บนคอพี่ทองแล้ว ดู
จักแล้วคนพาทางลัดเนาะ
เปลี่ยนควานใหม่แล้วครับเป็นควานใหม่ เอาสร้างอยู่บ่พี่น้อง
ไม่อยู่บ่มันควันเตา
ควานเก่าดิโอ้
ไปหาผู้ใหม่กับบ่หาเด้
เออ เบิ่งครับตอนนี้เขาขึ้นไปอยู่ข้างเทิงแล้วทำท้าว่าไงอีก เดี๋ยว เดี๋ยวพอกันเดี๋ยวพอกันฮอดบ้านก่อนที่จัดให้ครับ ตอนนี้ขบวนของเราครับผม <laughs> ตะเมารู้งานมากเลยเปิดกล้องขึ้นมาสวัสดีเลยครับดู <laughs> กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับหลังจาก แห่ องค์มหากฐินเสร็จแล้วก็ กลับบ้านกันนะครับโอ้หมูแบน ขึ้นไปอยู่กับคุณพ่อเลย พี่ทองเราหายไปไหนครับ
ตรงนี้อยู่ข้างหลังครับผม
ยายหน่อยเอาช้างอยู่ไหมเนาะยายหน่อยเนาะ ดูครับ มีแต่ช้างงามๆหล่อๆกันนะครับวันนี้อู้ ตอนไปได้เดินตอนมาได้ขี่ช้างครับยายหน่อยไม่ธรรมดาเด้อนี่ สั่งยังได้นั่นแหละครับ
อยากเองเองโหนไปละ
เออ พี่ทองของเราใจดี ดูครับ เป็นไงขึ้นไปอยู่ข้างบนหนาวไหมยายหน่อย
ไม่หนาวค่ะร้อนแล้วค่ะ
โอ้ไม่หนาวร้อนนะครับผม
เช้าค่ะเมื่อเช้าหนาว
อ่า เมื่อเช้าหนาวครับแต่ตอนนี้ไม่หนาวแล้วดู อ๋อนี่ครับ สุดยอดมากยายหน่อยสุดยอดลูกสาวมาอยู่กับปอมน้อยไม่อยู่ ยายหน่อยจัดแทนเลยครับจัดแทนกับปอมน้อยไปเลย
เก้าเก้า เก้า
ฮึบมานี่ก็ ไปเรื่อยๆครับ ที่เราก็เปลี่ยนแยงเป็นไรเสร็จลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้พี่ทองอาบน้ำกินน้ำอยู่นะครับดู ฮึบโอ้โห เอาเลยยกกันเลย บนสูงทองบนตากบนบน บนเออฮึบ นตากบน ตากบนเถอะบนสูงไหม ตากบนสูงตากบนตากบน สูง สูงไหม สูง เออพี่ทองอาบน้ำเองเลยนะครับตอนนี้ ตากไปตากบนนั่นจกไปจกจกโอ้หมูดาวได้อยู่กับพี่ทองไม่อยากไปแล้ว อ้าว ไปแล้วครับตอนนี้ก็ฮ่าฮ่าอู้ ฮ่าฮ่า ทองฮ่าฮ่า ฮ่า โอ้ พายงามเหน็บเอาหญ้าเอาอ้อยไปแล้วครับ ทองบนขึ้นรถไป ขึ้น ขึ้นไปเฮ้ย ทองจะขึ้นรถแล้วเออขึ้นไป ขึ้นบนรถก็มีไปกินบนรถเฮ้ย ขึ้นไปขึ้น ขึ้น เฮ้ย ขึ้น โยนใส่รถให้จักสองมัดสามมัดนะลูกพี่ ฮึบพี่ทองขึ้นรถไปแล้วนะครับ ฮึบ ฮึบอ๋อขึ้นไปมีอ้อยให้กินด้วย อ่ะพี่ทองเราขึ้นไปแล้วตอนนี้เลือดลักครับ ดู แต่ขึ้นรถช้างช้างช้างน้อยกับช้างใหญ่จะเหมือนกันไหมครับอ๋อ เป็นยังไงครับลีลาครับลีลาเลือดลัก ฮึบเลือดลักขึ้นรถไปแล้ว อ้าวทองแน่แน่ ฮึบ เลือดลักขึ้นแล้ว ฮึบโอ้โหขึ้นไปอ้าวอุ้มบุญครับน้องอุ้มบุญ อุ้มบุญไปฮึบโอ้โห อุ้มบุญมาอย่างขาสั้นๆมาอย่างเร็วครับฮึบกลัวกลัวกลัวไม่ได้ไปกลัวไม่ได้ไปครับฮึบ ขาเหียนแต่เฝ้าเนาะย่านไม่ได้ไปเนาะ นี่ดูพี่ขวัญของเราไม่มีโต๊ะครับโอ้โหยกล้อขึ้นเลย โอ้พี่เล็กนี่ทำอะไรทำไมเอ้ามีบันไดทำไมไม่เหยียบบันไดขึ้นพี่ขวัญ บันไดก็มีทำไมไม่เหยียบขึ้นครับนี่
ทำไว้ให้แล้วไม่เหยียบก็ไม่รู้จะทำยังไงครับช่วยไม่ได้ครับ
เออนะ พี่ขวัญบอกบันไดแค่นี้เล็กเกินไปรับน้ำหนักพี่ขวัญไม่ไหวครับ สู้ยกล้อขึ้นไปเลยดีกว่า
ของเราไม่ใช้ใหญ่นะครับใช้เล็ก
ชื่อเล็กก็เลยไซส์เล็กใช่ไหม อ่า นี่ก็ ต่างคนก็ต่างขึ้นรถเตรียมตัวจะกลับบ้านกันแล้วนะครับผม ทองเอ้ย จะไปจิ้มแขวยายหน่อยลินเด้อ <coughs> โอ้ หมูดาวหมูดาวครับ โอ้ขึ้นรถกันหมดทุกเชือกแล้วนะครับตอนนี้หมูดาวก็ขึ้นไปแล้ว ปีใหม่ก็ขึ้นไปแล้วนะครับเสร็จสับหนุ่ม เหลือพลายงามหนุ่มซีกับทองเงินขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจของเราในวันนี้แล้วนะครับกับการ มาแห่ขบวนองค์มหากฐินของบ้านหมูดาวครับหมูดาว ก็เอาบุญมาฝากคุณพ่อแม่ซี นะครับตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยเตรียมตัวจะกลับบ้านกัน งั้นก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนด้วย ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้าง ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานอะไร ก็ดีนะครับพ่อพ่อแม่ซีเป็นกำลังใจ คอยเชียร์คอยสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม อ่ะ อันนี้ก็เตรียมตัวกันแล้วยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับเช่นกันครับก็เราอยู่ด้วยกันช่วยกันครับ
ขอบคุณมากครับผม ครับ
มีอะไรก็บอกได้ตลอดนะครับผม
โอกาสหน้าถ้าเผื่อบ้านตะพดหรือว่าบ้านครอบครัวของตะพดอยากให้บ้านดาวช่วยเหลือก็ยินดีครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณครับเช่นกันครับมีอะไรบ้านดาวมีอะไรบอกได้นะครับผมยินดีช่วยครับครับผม
เหมือนกันครับผม ครับผมครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยเหมือนกันครับ อ่าพอเรินมาขอบคุณเราที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับก็เราชาวช้าง เราช่วยกัน ช่วยด้วยใจนะครับช่วยด้วยใจ โอ้ ผู้บ่าวผู้สาวคู่นี้เป็นจะไดน้อนี่น้อ จีบกันได้ละไปน้อ ได้แล้วเห็นบ่ อืม พี่ทองของเราก็ยืนขึ้นไปกินอ้อยอยู่บนรถอย่างสบายใจเฉิบเลยครับวันนี้
ยังได้เข้าอีกนะ
เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ ก็ให้ยายหน่อยไปเอาพี่ทองลงรถ
โอ้เอายังก็เขาขึ้นรถตะเล่นหมดเนาะ
อ่าขวัญเมืองนะครับขวัญเมือง
ตะเล่นมาตะเล่นแล้วก็เสียขึ้นรถเราตัวเนาะ
เราดูพี่ทองลงรถก่อนครับ อู้ อู้หมูแบนเป็นไรครับ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย เด็กโควิดไปไกลเลย กลัวกลัว เออพี่ทองวันนี้อิ่มเป้เลยนะครับ เจออ้อยเจอกล้วยเจอหญ้าของพ่อเรินไป ในงานวันนี้ ท้องกลางเลย อิ่มมากๆเลย ก็ได้บุญเยอะอิ่มด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม ที่ได้ไปร่วมงาน นี่ก็ให้ยายหน่อยเอาพี่ทองลงรถนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ของเราทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมและเป็นกำลังใจให้กับเรา เป็นอย่างดีนะครับผม งานเราก็หมดแล้วนะครับท่านใดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ท่านใดมีงาน อยากให้พี่ทองไปร่วมก็ยินดีรับใช้ครับอ่ามาทอง โอ้รถโยกเยกโยกเยกเลยครับดู ปุ๊บ ปุยปุยปุย เออ เออ เออดูพี่ทอง ชนงาซะเนาะ ฮึบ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 เออกลัวงาชนครับมามา มา มาลงมา มา นี่ก็ขอฝากคลิป ช่องของเราไว้ด้วยนะครับกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน คอยเป็นกำลังใจให้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่คอย รับชมและเป็นกำลังใจกันในช่องของเราครับยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะครับ ฝากทองคำน้อยๆที่ขอให้รักนานๆฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับพี่ทองครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ